นี่นะครับวีโก้ราคา 139,000 บาทนะครับ ตอนนี้สวัสดีปีใหม่นะครับ ลูกค้าตอนนี้เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอนาเชือกนะครับคันนี้ 139,000 บาทนะครับ กับ Toyota Vigo นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้รอลูกค้ามารับตัวไปนะครับ ส่วนเรื่องป้ายทะเบียนนะครับ เอาเข้ามหาสารคามให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว 139,000 บาทคุ้มไหม มาดูรายละเอียดต่างๆ วันนี้กันเลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว พร้อมกับสวัสดีลูกค้ากันเลยครับ ปีใหม่เฮงๆครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้นะครับวันที่ 2 มกรานะครับ ปี 2568 คลิปแรกแหกหมานนะครับปล่อยรถคันแรกนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าจบเงินสดเป็น Toyota Vigo ปี 2007 นะครับ คันนี้ขายตามสภาพแต่เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยหมดนะครับ กำไรไม่มีเหลือนะครับ คันนี้ถามบอกได้เลยว่าไม่เหลือแน่นอนนะครับ คุยกับพี่ตยศแล้วไม่เหลือ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับปลาร้ากับเสื้อมอบให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือปลาร้ากับเสื้อนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ วัน 2 มกราคันแรกนะครับของปี 2568 นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ในนามหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 เรามาส่งมอบให้กับพี่ชายนะครับ พี่ที่อยู่อำเภอนาเชือก
นาเชือกนาเชือก
นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ก็รับเงินสดนะครับ อันนี้ก็คือขอที่ร้านขายภาพนิ่งให้หน่อย มันมีกดด้านบนได้นะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับขอภาพนิ่งก่อน อันนี้คือราคาเงินสดนะครับ ลูกค้า จบเงินสดเรียบร้อยเก็บก่อนเดี๋ยวเพิ่งเสีย นะครับ วันนี้คืออย่างมาก็ได้ไม่เป็นไรก็หาว่าลูกค้าเห็นหมดทุกคนใช่ไหม
เห็นหมดทุกคน
มันเป็นไงบ้างพี่วันนี้ความรู้สึก
ก็ยินดีที่ได้มาใช้บริการนะครับ บริการดีมากขอบคุณมากๆครับที่มั่นใจมาเอากับพี่ ก็เลย
นี่แหละ
เดี๋ยวออกไปถ้ามีญาติก็จะแนะนำมาที่ออโต้คาร์ของเรา
นี่ครับอันนี้ 100,000เนี่ย139,000
มั่นใจในการบริการเยี่ยมครับ
บาทนะครับ กับ Toyota Vigo ปี 2007 นะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูรายละเอียดรถต่างๆนะครับ วันนี้ก็ดูนะครับขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากนะครับ
ครับผมครับ
มื้อนี้เจ็บข้อไข่ว่าจะเศร้าครับไข่เราไม่เป็นไข่ยังครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ถูกหวยเด้อนี่ครับผมวันนี้หวยออกด้วย
วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ก็จะพามาดูเบื้องต้นของรถคันนี้นะครับพี่นะ ตัวนี้เป็นหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ หน้าเดิมก็คือหมายถึงว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ กับ Toyota Vigo คันนี้นะครับ สีเคยทำสีทำมาเก็บรายละเอียดให้นะครับ หลังคาตัวนี้พี่ดูนะ ตัวนี้จะไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีผุไม่เป็นสนิม ฟิล์มติดให้ใหม่ นะครับ กระจกตัวนี้นะครับ อันนี้ใส่ให้ใหม่นะ
ครับครับ
กระจกมองข้าง ตัวนี้แต่ก่อนมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เราใส่ให้ใหม่ ฟิล์มติดใหม่ คอมแอร์ใส่ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ไดชาร์จใหม่นะครับ เกือบหมดทุกอย่างแล้วครับ <laughs> เราเรียกอะ
เออ
วันนี้นะครับก็เป็นโตโยต้าวีโก้ส่วนกันชนท้ายนะครับ ยังไม่ได้ให้พี่เขานะ ตัวนี้กันชนท้ายยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้วันอังคารเดี๋ยวพี่เขามาเอานะครับโลโก้นะครับต่างๆ ก่อนอื่นนะครับ อยากให้พี่ๆฝากทางร้านให้เนี่ย
ครับก็ขอฝากทางร้านของ
มีคน
นี่พอ
นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บริการดีมากเยี่ยมถูกใจครับผม
นี่นะครับ
มั่นใจมั่นใจ
ความมั่นใจมั่นใจในบริการเลยครับผม
สโลแกนว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
บ่มีอีกแล้วนะครับ
เออ
ก็คือสัดเสียแท้นะครับ
เออ
ก็คันนี้ก็มาหอดมือนั่น
อ๋อเคยดูอยู่
น้ำมันเครื่องนี่คือไหลซึมไหลเยิ้มนะครับ
ครับ
แต่วันนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเบิดนะครับพี่
ดีครับครับ
ก็คือเฮ็ดให้แบบงามๆอ่ะแสนกว่าบาทก็จริง แต่บ่เฮ็ดให้อายโคตรนะครับคือหมายถึงว่าไปใส่มาใส่ก็ให้ดูดีนะครับก็คือว่าต้องดูดีเบื้องต้นนะครับคันหนึ่งครับ
ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับบริการประทับใจครับผม ถูกใจ
<laughs> เอาใส่เสือไปโปรโมทนะครับปลาร้าแซ่บบ่แซ่บก็จึงค่อยว่ากันนะ
ครับ
แซ่
ครับเด้อ
ผม
บแซ่บ
นะครับ
กินแล้วแซ่บ
มื้อนี้
แซ่บแล้ว
ถ้ามีหยังให้พี่โทรหาได้นะครับนะหมดประกันเครื่องยนต์ให้โทรหาปรึกษาได้ตลอดนะครับ
ครับ
บ่ว่าอีหยังกระสร้างรถจะเป็นอีหยังพี่โทรหาผมได้ก่อนตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับนี่แต่ว่าน้ำมันเบิดน้ำทางไกลบ่ต้องโทรก็ได้นะครับวันนี้ ถ้าไฟเครื่องไฟอะไรโชว์ให้โทรหาได้นะครับ มีอะไรปัญหาอะไรให้โทรหาได้นะครับ
โอเคครับโอเคครับ ครับ
ฝากนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สมสโลแกนชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
เนี่ยครับมาจากอำเภอนาเสือกเข้านะครับ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นี้ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเช่นกันเช่นกันครับเช่น
ขอบคุณครับเช่นกันครับ ให้ดู
ผมเคยดูอยู่ว่าชัดเจนกว่านี้มีอีกแล้ว
<laughs> ก็ประมาณนี้นะ
โอ้เพิ่งเห็นตัวจริง
ก็ทำให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ อ๋อเดี๋ยวผมเอาหน้าเล่มให้ก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครับ มันจะมีหน้าเล่มอยู่นะครับ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวส่งมอบให้ลูกค้านะครับ กับผมคันนี้139,000 บาทนะครับ